พามาย่างเลาะตลาดพี่น้องตลาดนัด ตลาดคลองถม ทั้งอันพังโคนพี่น้อง ตลาดแลง พามาเบิ่ง ราคาอาหารพี่น้องอาหารการกิน รายการอาหาร ราคาสินค้า อาหารสดทั้งสดทั้งแห้งล่ะพี่น้อง เป็นแลงวันแลงวันน่ะนะพี่น้อง เป็นแลงวันศุกร์วันศุกร์เพิ่นมีตลาดทุกมื้อวันศุกร์เด้อพี่น้องเด้อ อยู่พัง อยู่พังโคนนี่แหละพี่น้องพังโคน ตลาดแลง จราจรเพิ่นก็คอยบริการพี่น้องประชาชนอยู่พี่น้อง ข้ามทางเพราะว่ามันอยู่ทางใหญ่พี่น้อง อยู่ทางใหญ่อยู่หน้าปั๊มนี่แหละ ปั๊มพี่ๆบ่ เป็นตลาดแลงพี่น้อง ตลาดคลองถม ในมื้อแลง โอ้ ไม่หยังล่ะนะปลาซิว
ซื้อ
เขียดก็มี
ใส่ละกุ้ง
กุ้งบ่มีพ่อเบิดแล้ว
บ่ร่วมกันบ่
รวมอยู่ในป่านั่นล่ะ <laughs> กุ้งกระไร ปลาคอ
ซื้อเป็นซื้อไปหมกนี่ล่ะ
ปลาลูกคอกเนาะ ถุงจักบาทล่ะปลาโอ้ละเศร้าละเศร้าปลาลูกคอกห้าสิบเขียดอีโมนี่เด้บาทนี่
อีโมก็ห้าสิบบาท
โอ้ห้าสิบ
บ่ได้เอาปลาลูกคอกได้เอาปลาซิวนี่ครับ
เนาะ ปลาซิว
โอ้ใส่
เอาไปหมกยามมื้อแลง เป็นตลาดแลงพี่น้องคนกำลังหลายยามมื้อแลงมื้อนี้ฝนตกตั้งแต่เช้าพุ่นเบิดมื้อพี่น้อง เพิ่งอันฝนซาจักหน่อยเขาเจ้าก็ มาหาเลาะซื้อ แนวอยู่แนวกิน
ปูสาวบาทลูก
ผักก็มีพี่น้อง ผักสด ฝั่งนี้เป็นผักสดพี่น้องผักหอม พริกก็มีลำไย ทุเรียนทุเรียนพี่น้อง ทุเรียน สองร้อย ผลไม้ ละมุดยี่สิบบาทมั่งคุลังคุดลังคุดมั่งคุดมั่งคุดพี่น้อง คนหลายเด้พี่น้องมื้อนี้ เป็นตลาดแลงพี่น้องตลาดแลง ผักสดสดฟังข้างนี้ ผักสดช่วงผักสดหลาย โอ้คนหลาย มันเป็นตลาดยามมื้อแลง คนหลายจักหน่อยพี่น้อง มันอยู่ใกล้เมืองนี่แหล้วอยู่ใกล้เมืองเนี่ยเขาเจ้าก็มาซื้อไปอยู่ไปกินพี่น้อง ผู้ใดอยากได้อาหารการกินแล้วมาเลาะเบิ่งเอา ปลาคั่วแล้วปลาหยังแล้วนี่
วันนี้ค่ะ
โอ้ปลานิ่นพี่น้อง ถุงละร้อยโลจักบาทอันนี้ โอ้แปดสิบห้าเนาะ แต่เก่ามันเก้าสิบมันลงบ่ แปดสิบห้าพี่น้องแต่แต่ลังหม่องเพิ่นราคาเก้าสิบเด้ แต่ว่า ร้านนี้แปดสิบห้าบาทปลานิ่น อยู่ตลาดคลองถมบ้านพังโคนพี่น้อง ฝั่งนี้เป็น เป็นสมพี่น้อง
มันมันเป็นแล้วมันเปรี้ยวแล้วนะคะแม่เพราะว่าเราไม่ขายของเราไม่โก
เป็นปลาสม สมปลาปลาสมพี่น้องอันนี้สมชีปลา ทุกละห้าสิบบาท
เขาคิดว่าตัวขาย
คนก็ซื้อดีอยู่ มาทั้งพี่พี่น้อง เห็ดเจ้าเก่าเจ้าเดิม ราคาคือเก่าเลยเนาะ ถาดละถาดละห้าสิบ เป็นโลได้บาทนี่ บ่หันโลหันไปคิดเป็นโลโลจักบาท โอ้เอาเป็นโลร้อยสามสิบเนาะ หันเอาเป็นถาดนี่ห้าสิบบาทพี่น้อง ฟังนี่สตอ โอ้มักสตอ นี่พี่น้อง
มาดูก่อนนะคะ มาใหม่ๆสวยๆนะคะ
สตอสตอเป็นโลหรือเป็นพ่วง
เป็นมัดค่ะ
โอ้มัดละจักบาทล่ะ
มีห้าสิบบาทค่ะ
โอ้มัดละห้าสิบบาทพี่น้องนี่ มัดหนึ่งห้าสิบบาทสตอสตอตลาดนี่ตลาดใหญ่เด้พี่น้องตลาดแรงคนหลาย ตลาดแรงพี่น้อง อันนี้ปลาทู
คอหักเลยจ้า เลือกเลยค่ะ
ตัวละห้าสิบบาทสี่สิบบาทก็มี แพ็คละเศร้า ปลาทูหนึ่งพี่น้อง ปลาทูหนึ่ง เนื้อหมูสดสดหมูแดงโลเท่าไหร่อยู่นี่
นี่ร้อยห้าสิบร้อยหกสิบจ้า
โอ้ร้อยห้าสิบก็ร้อยหกสิบเนาะ ลงหลายเติบเลยเด้สามสั้นก็คือกันบ่
จ้าสามสั้นร้อยหกสิบบาท
โอ้ร้อยหกสิบเห็นนังมองร้อยแปดสิบ อันนี้ลงแล้วเนาะ
เป็นลงเป็นบางพระ
โอ้ลงเป็นบาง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 มือเนาะ บางพระเพิ่นว่าพี่น้อง มีลงมีขึ้นเพิ่นว่า หมู่บ้านอยู่บ้านเดือนนั่น โลละร้อยแปดสิบเนื้อแดง แต่ว่ามือนี้อยู่ทั้งพี่นี่ร้อยหกสิบพี่น้อง คนหลายพี่น้องคนหลาย คนต้องเพิ่งอาหารหรอกคนหลาย ขนาดฝนตกด้วยนี่แต่ว่ามันเศร้าแล้ววะ ต้อง
อ่อนเนี่ย
ขนมพี่น้อง ผักผักกะหล่ำยี่ยี่สิบเก้าบาทก็มีพี่น้องสามสิบบาทก็มี อันนี้หอม หอมร่วม โอ้ห้องหยังล่ะอันนี้
ต้นอ่อนทานตะวันจ้าพ่อ
เอาไปกินบ่
แม่นค่ะ กินสดได้ผัดได้ค่ะ
เฮ็ดจังได โอ้ไปพัดกิน
แม่น
คือถั่วงอกนี่เนาะ
คล้ายๆค่ะ
คล้ายๆกัน เป็นเบี้ยน้อยท่านตะวันพี่น้อง
แม่นค่ะ
กินได้เนาะ
กินได้ค่ะ กินได้
กินได้เพิ่นว่าถุงละเศร้าพี่น้อง
แม่นค่ะ
ผู้ใดอยากได้ละมาซื้อเอาอยู่ตลาดคลองถมทั้งอัน บ้านพังโคนเนี่ยพี่น้อง อันนี้ทุเรียน
นั่นแหละที่ห้องนั่น
ทุเรียน ร้อยห้าสิบ สองร้อยสี่สิบ ทุเรียนพี่น้องทุเรียน ฟังข้างนี้ปลาทูพี่น้อง ปลาทูหนึ่งปลาทูหนึ่ง โอ้หลายอาหารการกินมาเลาะเบิง โอ้เนี่ยต่ำกับตับบังฮุงตัวนี้บัวก็มีพี่น้องเจ้าบาทละบัวนี่ โอ้อะไรสิบบาทพักกันก็สิบบาทคือกันบ่ โอ้ยางถูกยางสิบบาทพี่น้อง พักเกษตรก็มี มาเอาไปพัดไปทอดพี่น้อง ทั้งคลองถมบ้านทั้งโค่นพี่ละ มาเลาะสื่อเลยพี่น้องยังมาแรงวันวันศุกร์วันศุกร์ ทุกวันศุกร์เด้อพี่น้องเด้อ อันนี้หมู หมูพี่น้องหมู โอ้คนก็ย่างดีอยู่ดิ ตรงนี้เป็นอาหารเป็นพะโล้ พะโล้หมูเนาะ
ขาหมูจ้า
ขาหมูเพิ่นว่าถุงจักบาทละนี่
ห้าสิบครับ
โอ้ถุงละห้าสิบพี่น้อง ผู้ใดอยากได้ละมาเลยพี่น้องทั้งนี้
ใหม่ๆร้อนๆเลยจ้า
มีใหม่เลยเพิ่นว่า ทั้งคลองถมวันศุกร์ด้วยพี่น้องเด้อทั้งพังโคนพี่ ฝั่งนี้ปลาเผา ร้อยแปดสิบพี่น้อง คนซื้อดีขนาด ปลาเผาปลาเผา โอ้ฝั่งนี้ใกล้บ้านเนาะ ถุงเท่าไรล่ะนี่
แล้วแต่
แล้วแต่ผู้มัก หรือแล้วแต่ถุง
แล้วแต่ตัว
แล้วแต่ตัวตัวน้อยตัวใหญ่ตัวน้อยก็ร้อย หกสิบร้อยแปดสิบนี่พี่น้องร้อยสี่สิบก็มี
ร้อยก็มี
ไก่บ้านเด้อพี่น้องเด้อ
แล้วแต่ตัวใหญ่
นี่ผู้ใดอยากได้ละมาเลยพี่น้องข้างคลองผมพี่ละปลาทูหลายพี่น้องช่วงนี้ เนาะ แพ็คละยี่สิบบาทซุ่มมันหน่อยซุ่มใหญ่กับแปดสิบโอ้สี่สิบห้าสิบพี่น้อง ปลาทูหลาย เป็นตลาดแรงพี่น้องตลาดแรงนี่มือแรง ไม่ยางเลาะ แต่ว่ามือนี้มันจะจืดจังหน่อยฝน ฝนตกมันเลยจืดพี่น้อง ฝั่งนี้เป็น อาหารทะเล เป็นกุ้งพี่น้อง กุ้งกุ้ง โลละสองร้อยพี่น้อง กุ้งสดๆเลย อันนี้สองร้อยแปดสิบใส่ใหญ่ขึ้นยังหน่อย ปูตัวละสิบห้าสิบห้าบาทเด้อพี่น้องเด้อปลาหมึกโลละสองร้อยแปดสิบ สองร้อยก็มีพี่น้อง มักแบบใดเลือกได้เลยเพิ่นว่า สดสด เป็นอาหารทะเลพี่น้องทั้งคลองถมทั้งผีพี่น้องทั้งพังโคนเด้อพี่น้องเด้อ แรงวันศุกร์ผู้ใดอยากได้แบบใดแล้วมาเลือกเอา ใส่อ่อนหมู โลละร้อยห้าสิบพี่น้องเพิ่นมักแล้วเรียบร้อย มาทางนี้มีป่า โอ้ทางนี้ร้อยเก้าสิบ ปลานิ่น อันซุ่มตัดนี่ก็โลละร้อยเก้าสิบคือกันบ่ หรือร้อยโอ้ร้อยห้าสิบกว่าแล้วนี่ เพราะว่า อันดินดาวๆอย่างนี้ร้อยเก้าอันนั้นเก้าสิบบาทเนาะยังพันเดียวคั่ว อันที่คั่วแล้วนั่นร้อยห้าสิบ ไปต้มไปแกงพี่น้องยังมาแรงผู้ใดอยากได้แล้วมาเลือกเอา เนาะยังมาแรงขายถือเพิ่นว่า ยังมื้อเช้าให้แพงยังน้อยเนาะ ยังมาแรงเนี่ยขายถือมาเด้อพี่น้องเด้อมาเอาทั้งพี่ เพิ่นว่าฝนตกเพิ่นเลยขายถือกว่าซั่นคนก็หลายเด้อพี่น้องฝนยางรุดๆอยู่ โอ้ฟังนี่เห็ด จานละจักบาทละเห็ดนี่
ห้าสิบค่ะ
เห็ดขอนขาวด้วยเนาะ
แมน
นี่พี่น้องจานละห้าสิบอันนี้เห็ดนางรมภูฐานบ่ห้าสิบคือกันบ่
ค่ะ
จักเด้เศร้าในในจานนี่จักบาทนี่
เครื่องโลห้าสิบบาท
โอ้ห้าสิบบาทมันเป็นแช่เย็นดิเนาะ
ค่ะ
เย็นเย็นพี่น้องเอาไปคั่วไหม เครื่องโลห้าสิบบาท ฝั่งนี้ใส่กรอก โอ้พี่พี่น้องเขาหุ่มยังทั้งผุนบาทนี่คนมาหลายแถได้เดี้ยงคิ้วเขา พระเจ้าล่อซื้อยังล่ะฮัน อืม บ่แม่นทุเรียนน่ะบ่ขายดีมันทุเรียนเด้พี่น้อง โอ้ยหอยแครง หอยแครงพี่น้องร้อยเก้าสิบร้อยห้าสิบแล้วแต่ไซส์แล้วแต่ขนาด นี่พี่น้อง อันนี้หกสิบบาท เป็นหอยแครงให้มือแรง ร้อยสี่ อันนี้คนผัดหลายๆพี่น้องสงสัยสิแม่นทุเรียนนั่นแหละ นี่เขาคิ้วคนได้ทุเรียน เป็นผลไม้ที่คนมักแห้งแม่พี่น้อง กินมันก็บ่ดีดอกแต่ว่าคนมัก มังคุดนี่บ่แพงปานใดดอกพี่น้อง แต่ว่าทุเรียนนี่
ตายแล้ว
เพิ่นขายราคาถูกบ่คนคือหลายแท้ เขาคิวซื้อเนาะ โลจักบาทเพิ่นขาย โอ้โลละแปดสิบบาทพี่น้องของแม่นคนหลาย แต่เก่ามันโลละร้อยพุ่นเด้ อันนี้แปดสิบบาท
แปดสิบเก้า
แปดสิบเก้าบ่โอ้ยเลขเก้าแปดสิบเก้าพี่น้องว่ามันแปดสิบ ฮาดคนมาหลาย เนาะ พาเข้าคิวเอาแล้วเนาะ มันราคาบ่แพงปานใดคนรถคนรถมาหุ่มซื้อ แปดสิบเก้าบาทพี่น้อง ผู้บักใหญ่เลยพูดนะ ทุเรียน เก้า พูดนะเบิ่งคนรถพี่น้อง อย่าอย่าขึ้นอยากปลูกเด้อพี่น้องเด้อมันช่วงนี้มันแพง <laughs> แต่ว่าอีกหล่นไปมันสิ ล้นตลาดเด้เฮาหาเฮ็ดแนวใหม่แต่ว่าได้ขายดีอยู่ดอก เพิ่นน่ะพี่น้องสอนเพิ่นขาย ผู้ปาดนำกับปาดบ่ทันผู้ซื้อก็เข้าคิว เอ้า มันเป็น ผลไม้ที่เขาเจ้ามักพี่น้องที่จั่งใดบ่เนี่ยเพิ่นน่ะคน เขาเจ้ามัก มันราคามันก็พอซื้อพี่น้องแปดสิบเก้าบาทหนึ่ง แต่เก่ามันหลายเดะมันแพงเดะเดี๋ยวมันเขาเจ้าลงราคาแล้ว เนาะ ปอกน้ำก็บ่ทันแล้วพี่น้องมันคนหลาย ปอกสามคนพุ่นแล้วจั่งสิทันบ่ ต้องเข้าคิวเด้พี่น้องมันหลายหลายเขาเจ้า คลองถมคลองถมอยู่คลองถมพังโคนพี่น้อง คลองถมบ้านพังโคน แลงวันศุกร์ ผู้ใดอยากได้อยากได้ทุเรียนราคาถูกๆละมาเด้อพี่น้องเด้อหน่วยบักใหญ่พี่น้องพุ่นน่ะเบิ่งคนแหน่ เขาเจ้าท่าเอาอยู่ ราคาราคา แปดสิบเก้าบาทพี่น้อง แต่ว่า มาก็ต้องได้ใช้เวลาแหน่จักหน่อยเพราะว่ามันคนเข้าคิว คนมันหลาย พุ่นน่ะ ผู้บักใหญ่ พอกินได้พี่น้องราคามันราคามันแปดสิบกว่าบาทหนึ่ง ซื้อก็มันว่าสิได้ไวๆได้พี่น้องเพราะว่า <laughs> คิวยังยาวเด้พี่น้องพุ่นน่ะ ท่าแหน่จักหน่อยทำใจเพราะว่าราคามันอยากถูก จักหน่อยมันเลยขายดี มีร้านเดียวนี่พี่น้องขายดีดีเด้ ก็สอนเขาเจ้าเอาเงินพี่น้อง ต้องใส่เจ้าของสวนมาเองบ่ก็ได้ราคานี่ อาหารทะเลพี่น้องปลาหมึกเอ่อกุ้ง กุ้งสดสดปลาหมึกก็มี โลละสองร้อยพี่น้อง ร้อยแปดสิบก็มีสองร้อยห้าสิบก็มี ปลาหมึก ปลาหมึกพี่น้องปลาหมึก นี่เพิ่นขายเสื้อผ้าเด้พี่น้องมือสองเลยนะแม่นบ่ เป็นเสื้อผ้ามือสองแต่ว่าก็ยังดียังใหม่อยู่เด้พี่น้อง ราคาก็บ่แพงดอกตัวละร้อย ร้อยเศร้าตัวละร้อยก็มีตัวละห้าสิบห้าบาทก็มี เป็นเสื้อมือสอง มาเลือกได้เลยพี่น้องมาเลือกเอา เสียงเสื้อผ้าหลายอยู่เด้ ช่วงนี้เศรษฐกิจบ่ดีใส่มือสองไปก่อนพี่น้อง เศรษฐกิจดียังใส่มือหนึ่ง ฝั่งนี้เพิ่นขายรองเท้าขายเกิบ เกิบพี่น้อง มีเสื้อผ้ามีเกิบมีอยู่มีหลายอย่างอยู่ดิ มาเลือกเอาพี่น้อง ฝั่งข้างนี้เป็นกางเกงผู้หญิง เสื้อผ้าผู้หญิงพี่น้อง น้ำหอมเฮาคือบ่มามื้อนี้ สาวขายน้ำหอมบ่มาเนาะเห็นแต่หม่อง ดอก พี่น้อง เสื้อผ้า ของเด็กน้อยผู้ใหญ่มีเบิดเนาะ เสื้อแม่ยิ่ง แต่ว่าสาวขายน้ำหอมบ่เห็นมื้อนี้เพิ่นบ่มาฝนตก มีแต่เสื้อผ้า เฮามีพี่น้อง ตลาดมันก็กว้างอยู่เดิ อันเฮายางไว้มันก็รอบไว้อันยางซ่าก็สินานรอบอยู่ แต่ว่าอาหารขายดีมันทุเรียนพี่น้อง ทุเรียนนี่ได้เข้าคิวพุ่นดิ ที่แม่นขายดีเนาะ อ่ะ ฝนตกฝนไหลก็ฟ้าวเด้พี่น้องอย่างน้อยมันตกมาอีกเด้เพราะว่ามื้อเช้าก็ดึกเบิดมื้ออยู่ คนกำลังย่างพี่น้องเขาเจ้าย่างซื้อ เลือกซื้อของ มันอยู่ในเมืองมันหลุดคนหลายแน่เพราะว่า คนในเมืองออกมาซื้อพี่น้อง แต่ว่าอาหารเขาเจ้าก็มา หลายหม่องหลายที่มาขายพวกผักกับแม่ค้า บ้านนอกก็เข้ามา
ขอบคุณค่ะ
อ่ะ ผักปลอดสารพิษนี่เนาะ นี่พี่น้อง
แวะชมได้จ้ะพี่แวะชมได้ค่ะ
เป็น บ่ได้มันต้นนี้หยังอันนี้
อันนี้ต้นอ่อนทานตะวันจ้าไปผัดน้ำมันหอยแซ่บๆแน่นค่ะผัดน้ำมันหอยหรือผัดทำเป็นผัดหมูกรอบก็อร่อย
โอ้ เอาไปผัดเนาะ อืม
ยี่สิบบาทเอาบ้าง
ถุงละยี่สิบพี่น้อง
ใช่ค่ะถุงละยี่สิบหน่อไม้ฝรั่งก็มีกำละยี่สิบห้าและกำละห้าสิบ
มันยังอันนี้ผักยังอันนี้
อันนี้ผักสลัดจ้าเป็นผักไฮโดรโปนิกค่ะ
โอ้สลัด โอ้ บ่ได้ปลูกใส่ดินเนาะปลูกในน้ำนี่เนาะ
แม่นค่ะปลูกใส่น้ำปลูกในกล่องโฟม
นี่พี่น้อง ผักหอมอันนี้ผักอัน
ผักชีผักหอมร้อม
ผักหอมผักหอมป้อมบ้านเฮาว่า
หอมร้อม
ปลูกใส่น้ำบ่ได้ปลูกใส่ดิน
ค่ะ
ผักปลอดสารพิษพี่น้อง
รับอะไรดีจ้า
อาหารเป็นผักเพื่อสุขภาพ คนกำลังเข้ามาพี่น้องเพราะว่ามัน ตลาดมันจนฮอดมืดพุ่นเด้ มันอยู่ในเมืองบ่ต้องย้าน กล้วยก็มีพี่น้อง ฟังเขานี่ก็ พวกผัก พวกมักพริกพี่น้องผัก ผักสวนครัว คนกำลังเข้าพี่น้องกำลังมามันท่านอันนะ เจ้าคือมาซ่าแท้ เขาซื้อเขาซื้อเบิดก่อนเหรอ <laughs> ตลาดมันในเมืองพี่น้องคนมาหลายยามมื้อแลง ฟังนี่ผัก กำละสิบ ละเศร้าพี่น้อง ตลาดเขาเจ้าขายดีเด้เพราะว่ามันมันอยู่ในเมืองคนหลายคนซื้อหลาย ขายโลเห็ดคือเก่าเนาะ เลือดแปลงพี่น้อง เนาะ ขายเป็นได้มื้อนี้ขายดีบ่ พอได้ขายเนาะ บ่ โอ้ เพราะย่านฝนเนาะมันแห้งตกอยู่ช่วงเป็นหน้าฝน โอ้ยน้ำบ่ลงจักเที่ย บ่ อืม ฝนตกพี่น้องตกดีดี เนาะมันก็มันเศร้าเพราะได้เปิดโอกาสให้คนมาซื้อมาขายอยู่ ตลาดคลองถมพี่น้องทั้งงานบ้านบางคน ยามมื้อแลงแลงวันว่างวันศุกร์ ผู้ใดอยากได้อาหารการกินแล้วเขามาเลาะมาซื้อเอาพี่น้อง หลายแบบหลายอย่างอยู่เด้พี่น้องซื้อโลดพี่เขาเจ้าซื้อเห็นบ่ คนละถุงละถุง ตำรวจคอยบริการให้ รถมันหลายพี่น้องในเมืองมันรถหลายก็ต้องตำรวจต้องมาคอยบริการ ไปพี่น้องออกเมื่อ เลาะทั่วเลยเด้ว่าได้อยู่โดนยันฝนห่ำตลาด คลองถม ทางบ้านหน้าเมืองเด้อเพิ่นเปิดวันศุกร์พี่น้องผู้ใดอยากได้อยากกันมาเที่ยวมาเที่ยวตลาดมาได้เลย แรงวันศุกร์ทุกมื้อเพิ่นทุกทุกแรงวันศุกร์เนาะผู้น่ะผู้สาวเป็นผู้งามเพิ่นมาหาซื้ออาหารยามมื้อแลงพี่น้องไปเมื่อ ค่ำแล้ว